พาเพื่อนๆไปกินเมนูขนมจีนพม่านะคะ ตัวนี้เป็นขนมจีนพม่านะเขาทำมาจากน้ำยาปลาไม่ใส่ปลาร้านะ หน้าตาประมาณนี้เลย เขาจะให้กินกับถั่วแปตัวนี้นะคะ แล้วก็มีใบสะระแหน่
ตัวตัวแปร
มีถั่วฝักยาวแบบนี้ค่ะ ไปค่ะไปกินด้วยกันค่ะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ถั่วแปทอด
ถั่วแปร
ใช่ เขาขายเปิดร้านขายหน้าบ้านร้านนี้ทำสะอาดนะทุกคนน่ากินมาก แล้วก็ที่สำคัญร้อนๆเลยค่ะ
ร้อนร้อน
ที่เด็ดเขาก็คือมันมีตัวแปรกรอบๆด้วย โอ้เส้นยาวๆเลย มันจะกินยากหน่อยนะทุกคน มันนั่งเบียดกัน <laughs> ไป อืม หอม นี่ กินกับถั่วนี่ แปรแปร เหมือนถั่วเหลืองเลยค่ะ
อืม อร่อยนะ
ซื้อมาถุงละยี่สิบบาททุกคน ทั้งหมดนี้สามถุงนะ เยอะมาก ถือไม่ถนัด ต่างจากขนมจีนไทยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น ขนมจีนพม่า เขาจะใส่หยวกกล้วย แล้วก็กินกับน้ำมะขามเปียก แล้วก็
มะขามเปียกเปรี้ยว
เหมือนขนม เหมือนขนมจีนน้ำหยวกนั่นแหละ แต่ว่าน้ำหยวกอ่ะจะใส่กุ้ง แต่ตัวนี้ใส่ปลา
อร่อยดีเหมือนกันนะ ขนมจีนพม่า หยวกกล้วย
มีถั่วงอกอยู่ข้างล่าง จริงๆอันนี้เราจะกินกับขนมจีนแบบนี้เลยก็ได้นะ มันจะหอมๆด้วย คนเข้าไปอย่างนี้เลย มาอาจารย์มาเขาตักให้ อืม มา มันจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะทุกคน ว้าว เส้นอย่างยาว ฮึบ อืม หืม เป็นไง
อร่อย
ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลย ติบอกว่าอร่อย มันหอมเนาะ
อืมใช่มันได้หอม
ไม่มีปลาร้าเลยเจ้าเนี้ย มา เขาตักให้ไหม ตักได้เหรอ มาเราตักให้ อ่ะ
มา
ใครที่อยากลองกินขนมจีนพม่าแล้ว ไม่อยากกินขนมจีนที่ใส่ปลาร้าต้องลองร้านนี้ดูนะ
ไม่ใส่ปลาร้า อร่อยดีเหมือนกันนะ
พิกัดอยู่ที่บ้านทุ่งซอยกลางนะคะ หน้าตึกสีม่วงชมพู เจ้านี้ไม่ใส่ปลาร้าค่ะ
ก็เรียกว่าน้ำยาอะไรมาเนี่ย
ไม่ใช้ปลาดุก ไม่ใส่ปลาร้า เป็นน้ำยาปลานิลค่ะ นั่นก็เหมือนกับ เหมือนกับขนมจีนบ้านเราแหละเนาะ อืม แต่แค่ไม่ได้ใส่กะทิ
แต่นี่มันใส่ปลา
ใช่ ถ้าใส่กะทิก็เป็นขนมจีนน้ำยาบ้านเราเลย
ใช่ใช่ นี่มันไม่ได้ใส่ คล้ายๆเป็นขนมจีนน้ำแป้
อืม ถั่วฝักยาวเขาก็จะให้มาเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะ ส้มมาตัดใส่ เป็นไงความรู้สึก เหมือนกินขนมจีนไทยแหละเนาะ
อืมเหมือนกัน
แล้วก็ร้านนี้ที่สำคัญเขาทำสดสะอาดมากนะทุกคน
อร่อยดี ยิ่งกินตอนตอนร้อนๆเนี่ยซดน้ำแล้วอร่อยครับ ตอนร้อนๆตอนอุ่นๆ
เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงไหม เขาขายขนมจีนอยู่หน้าบ้านส้ม ก็จะมีเสียงเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้า ลูกค้าเขามากิน ร้านนี้ขายดีนะทุกคน อร่อยด้วย หยวกกล้วย หืม สามถุงสองคน ทุกคนเอ้ย โคตรเยอะอะ มีว่าแถวสุรินทร์มีแบบนี้ไหม โอ้โหเส้นอย่างยาว อิ่มมาก โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะกับเมนูขนมจีนน้ำยาปลานิลของสูตรพม่านะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สดสะอาดอร่อย แล้วก็ที่สำคัญกินร้อนๆอร่อยมาก
กินอร่อย
ใครที่อยากกินลองทำกินดูนะคะทุกคน
ใส่อะไรบ้างอ่ะ
<laughs> เออเอาเป็นว่าใครที่อยู่ใกล้ส้มแล้วรู้จักบ้านส้มอยากลองกินก็ขับรถมาซื้อหน้าบ้านได้เลยนะคะ ลองเอาไปกินดูนะ อร่อยสดสะอาดอร่อยค่ะ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ